สวัสดีครับ พามาดูต้นอะโวคาโดครับผม ต้นนี้ อ่า เดี๋ยว ผมปลูกอยู่สองสายพันธุ์เนาะ คือปีเตอร์สันกับบูเจ็ต ต้นนี้คิดว่าน่าจะเป็นบูเจ็ตเนาะ ใบใหญ่ๆ เพราะว่าปีเตอร์สันมันจะใบเล็ก แต่เวลาแตกยอดมายอดใหม่เขาก็จะแดงๆเหมือนกันแต่คิดว่าน่าจะเป็นบูเจ็ต ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแต่งกิ่งเนาะ เหมือนกับเหมือนกับต้นใหญ่ตรงนู้นที่ผมแต่งไป คือจะเอากิ่งล่างๆออก ต้นนี้ผมปลูกไม่ถึงปีนะ ผมปลูกประมาณเดือนตุลา เดือนตุลาปีที่แล้ว โตดีมากครับผม คือผมผมได้มาแล้วผมไม่ได้มาปลูกเลย ได้มาแล้วก็ตอนได้มามันจะเป็นเป็นถุงเล็กเนาะ เป็นถุงชำถุงเล็กๆ ผมเอามามาขยายมาเปลี่ยนถุง เอาถุงเบอร์ใหญ่ แล้วก็อนุบาลไว้อีกประมาณสองสามเดือนครับผม สามเดือน เราเอามาลงปลูก อ่าทำแบบนี้โตดีครับผม เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพาไปดูอีกต้นหนึ่งก่อน ต้นนั้นได้มาแล้วก็พักไว้ พักไว้ประมาณไม่กี่วันครับผม พักไว้เจ็ดวันสิบวันเนาะ แล้วก็เอามาปลูกเลย เดี๋ยวจะให้ดูครับผมว่ามันมันแตกต่างกันขนาดไหน กับอ่าต้นที่เราอนุบาลไว้ก่อน คืออ่าเพราะว่าต้นที่เราซื้อมามันมันจะเป็นถุงเล็กๆเนาะ ถุงไม่ใหญ่มากครับผม เหมือนรากเขาจะขดอยู่ในนั้นน่ะ นี่ครับผมนี่ ต้นนี้ดูต้นนี้ปีเตอร์สันปลูกพร้อมกันเลย เนี่ยได้ต้นแค่นี้ อ่าไม่ใช่ปลูกพร้อมกันเลย คือได้ได้ได้ต้นมาพร้อมกัน ได้ต้นมาพร้อมกัน ต้นนี้พักไว้เจ็ดวันสิบวันแล้วก็เอามาลงปลูก ส่วนต้นนั้น อ่าผมอนุบาลไว้ก่อน แล้วไม่ใช่แค่ต้นนั้นต้นเดียวนะ นี่ด้วย นี่นี่ต้นนี้ ต้นนี้ก็น่าจะเป็นปีเตอร์สัน เนี่ยครับผม อนุบาลไว้ เปลี่ยนถุง เปลี่ยนถุงใหญ่ขึ้นไปต่อประมาณสามเดือน คือไม่ไม่ได้รีบเอามาปลูกครับผม เอามาปลูกช่วงก่อนก่อนหน้าหนาว ประมาณตุลาครับผม ก็ ตรงนี้อีกต้นหนึ่งตรงนี้ผม ที่แรกทุเรียนมันอาการไม่ดีเนาะผมเลยเอา อะโวคาโดมาปลูก เผื่อว่าทุเรียนไม่รอดเนี่ยครับผม ต้นนี้บูทเจ็ด เนี่ย ผลจากการที่อนุบาลไว้ก่อนเนาะ เขาจะโตดีกว่า ดีกว่าเราได้ต้นมาแล้วเอามาปลูกเลย อาจจะเพราะเพราะดินด้วยมั้ง ดินผมมันไม่ค่อยดีเนาะ ถ้าเอามาปลูกเลยมันก็เลยช้า ต้นนี้ก็ต้นนี้ผมก็เอามาปลูกเลยเหมือนกัน แต่ต้นนี้มัน อ่า สามปีกว่าแล้วจะเข้าสี่ปีแล้ว ต้นนี้ไม่ถึงปี ก็ประมาณ อ่าถ้านับตั้งแต่ได้ต้นมาก็ ก็ตีไปประมาณปีหนึ่งครับผม นับตั้งแต่ได้ได้ต้นพันธุ์มาเนาะ แล้วก็อนุบาลไว้ เดี๋ยวผมจะมาแต่งกิ่ง เพราะว่าเดี๋ยวนานไปแล้วมันจะเสียดายอีก นี่กิ่งล่างสองกิ่งเนี่ยผมจะเอาออก เอาไว้ก็เดี๋ยวมันมันก็ติดพื้นครับผม เอาไว้แล้วเสียดาย พอมันโตไปแล้วก็เสียดาย ตัดตอนนี้เลย จะได้ไม่ แย่งปุ๋ยไม่แย่งอาหารกันด้วย ต้นเขาก็จะโล่ง กิ่งหนึ่ง นี่เนาะ ก็มีต้นนี้ต้นเดียวครับผมที่ต้องตัด ครับผม อันนี้เอาไว้แต่งทีหลังก็ได้ถ้าดูแล้วมันมันไม่สวยเนาะ ก็ประมาณนี้ก็พอแล้วครับผม อ่าเดี๋ยวไปดูอันนี้ด้วยที่ผม เสียบทดลองเสียบยอดไว้เนาะ ก็ประมาณ สิบห้าวันละ ผมเสียบไปสองแบบด้วย มือใหม่ทดลองเหมือนกัน นี่ครับผม นี่ต้นนี้ กิ่งนี้เนาะ กิ่งนี้ไม่ได้พันอะไรเลยแห้งแล้ว ไม่รอด กิ่งนี้ผมผ่า เดี๋ยวจะเอาออกได้ไหม แต่ต้นนี้ยังสดอยู่นี่ต้นนี้มีแวว มีแววว่าจะดี น่าน่าจะรอดเนาะ นี่ เขากำลังแตกขึ้นมา แต่อันนี้ไม่รอดแล้วอันนี้แห้ง กิ่งแห้งไปแล้ว สองอันนี้ผมเสียบไม่เหมือนกันนะ อันนี้ผมผ่าเลยนี่ ผ่าแล้วก็เสียบลงไป แต่ ยอดนี้ผมไม่ได้ผ่า ผมแค่กรีด กรีดตรงเปลือกเขาเฉยๆแล้วก็ลอกออก แล้วก็ อันนี้ทำเป็นริมแล้วก็เสียบลงไป ไม่ได้ไม่ได้ผ่าลึกลงไปในแก่นแบบนี้ นะครับ มีมี มีแนวโน้มที่ดี สิบห้าวันยังไม่เหี่ยว ก็มีลุ้นครับผม ก็ มือใหม่เหมือนกันครับผม ทำอลองผิดลองถูกไปเรื่อย ตัวนี้มันเป็น เป็นตอ ไอ้ต้นเพาะเมล็ดเนาะ แต่เดี๋ยวผมนี่นี่มันเริ่มแตกขึ้นมาแล้ว นี่ เดี๋ยวผมรอกิ่งนี้แหละ ให้เขา เขาโตขึ้นอีกหน่อยนึงนี่ ให้โตทัก เท่าปากกาเนาะแต่เดี๋ยวผมก็จะมาเสียบ เอากิ่งกิ่งพันธุ์ดีมาเสียบ ตัวนี้ผมอาจจะทำเป็นสองสายพันธุ์ กิ่งนี้เป็นปีเตอร์สัน เดี๋ยวอีกกิ่งหนึ่งอาจจะเอาเป็นบูเจ็ต ก็ ลองครับผม คือ มันมัน อ่า ยังไงดี เราทดลองได้ครับผม ทำเกษตรเนาะ เพราะมันต่างคนต่างคิด พื้นที่ดินฟ้าอากาศสภาพอากาศมันไม่เหมือนกันเนาะ บางทีคนอื่นก็ทำแบบหนึ่งได้ผล เราทำตามเขามันอาจจะไม่ได้ผลเนาะ ก็ คลิปนี้ก็แค่นี้ครับผม ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ